เอานี่คือผลิตภัณฑ์จากเทือกเขาภูพานนะครับเด้อ นะครับ อันนี้เป็นไข่มดแดงนี่ไข่มดแดง นี่ไข่มดแดงหามาได้จากอำเภอจากเทือกเขาภูพานเพิ่นว่านะแม่ค้าว่า อันนี้กล่องละ50 บาทครับไข่มดแดงตรงๆเลยนี่เด้อ ไข่มดแดงตรงๆครับมาเลยนะครับตลาดนัดอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้เป็นเพิงตัวผึ้งอ่อนนะครับ ตัวผึ้งอ่อนนะครับ ตัวผึ้งอ่อน ผึ้งอ่อนผึ้งอ่อนหาแนวหายากเลยครับ ตัวผึ้งอ่อนเนี่ยเอา อันเท่าไรผึ้งอ่อน50 บาทนะครับเนี่ยเด้อ50 บาทเขาไข่มดแดงก็50 บาท เอาพวกนี้50 บาทกินได้เลยว่าซั่นเอาแม่ค้าว่าเด้อเอานี่เอาพี่น้องจะกินมาตลาดนาคูนะครับนี่ ไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงเอาหลายๆเลยเอาไทยพี่น้องในเบื้องเด้อครับ นี่ ไข่มดแดงตัวผึ้งเอามาเลยยังเหลือหลายเด้อแม่ค้าแบบมาจากเทือกเขาภูพาน นะครับเอา ชึบขอบคุณนะแม่ค้าเด้อ